น่าทานมากๆครับ นี่คือร้านก๋วยจั๊บอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวผมจะมาลองชิมนะครับ ชิมไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ พาทุกท่านมาชิมก๋วยจั๊บเจ้าอร่อยนะครับ พี่น้องครับคนละเจ้าของเพิ่นอยู่ทั้งหุ่นละพี่น้องอ่าสวัสดีครับคุณแม่ครับ ครับมองนี่นี่เขาเอิ้นว่าบ้านหยังครับเนี่ย ร้านร้านคุณแม่เนี่ยอยู่บ้านหยัง
แต่กี้ร้านแม่เพิ่นคือร้านแม่เต็มบ้านเพิ่นเสียแล้ว
อ๋อร้านแม่เต็มบ่ครับ บริเวณนี่คือบ้านอีหยังครับเนี่ยหมู่บ้านนี่นะ
บ้านบึง
อ๋อเป็นอำเภอนี่เป็นเป็นบ้านบึงบูรแล้วก็อำเภอบึงบูรเลยบ่
ค่ะ
อ๋อเขามาในซอยน้อยๆนี่เขาเอิ้นซอยหยังครับหม่องนี้นี่
เขาเอิ้นซอยกลางบ้าน
โอ้เอิ้นซอยกลางบ้านบ่ครับซอยกลางบ้านของอำเภอบึงบูร อ้าวคุณผู้ชมเอามาสั่งครับอ้าว เอา ก๋วยจั๊บนี่มีเป็นแบบ แบบไหนแน่ครับ
แบบเส้นใหญ่เส้นย้วน
เส้นใหญ่ก็มีเส้นย้วนก็มีบ่ครับ
ค่ะเส้นเล็กนั่นแหละ
อ๋อครับตัวไหนแซ่บครับ
เอาแต่จะมาค่ะ
บ่ <laughs> เอาเอาเส้นยวนนะครับพิเศษอ่าราคาธรรมดานี่สามสิบห้าเนาะครับเนาะ
ธรรมดาสาม
ทำธรรมดาสามห้าถ้าพิเศษนี่สี่สิบ
พิเศษจริงๆนะห้าสิบก็มี
อ๋อแต่ว่าเอาพิเศษสี่สิบธรรมดาพิเศษบ่เป็นพิเศษแท้เนาะ
ค่ะ
เอาเอาสี่สิบกับพ่อครับสันครับเดี๋ยวสิกินบ่เบิดเพราะว่าอยู่ร้านเพิ่นให้หลายอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องครับร้านก๋วยจั๊บ บ้านบึงบูรอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่ซอยกลางบ้านนะครับ พี่น้องครับ
จริงๆมันจะเอิ้นบางกอกนั่นล่ะ
บ้านเปาะบ่ครับเนี่ยอ๋อแต่ว่ามันเป็นอำเภอกันเลยเป็น
อำเภอ
เลยเป็นบ้านบึงบูรเลย ร้านเปิดทุกวันบ่ครับเนี่ย
ค่ะ
ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดบ่ครับ วันอาทิตย์ก็เปิดคือกัน
วันอาทิตย์ก็เปิดค่ะถ้าเก็บไข่ได้กล้วยยังสิ
ครับ อ๋อครับแล้วเปิดจากโมงฮอดจากโมงครับ
โอ้ยเปิดได้เช้าเลยค่ะ
ประมาณหกโมงเช้าเลยบ่โอ้หกโมงเช้าก็ได้กินเลยบ่
ค่ะ กินค่ะ
บ้านนี้ฮอดจักโมงครับบ้านนี้
แล้วแต่ผู้กินค่ะ
โอ้คันลูกค้าเบิดกันยังค่อยหยุด
จ้า
คันลูกค้ามีมาเรื่อยๆก็เปิดไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ฮอดสี่ห้าโมงแลงพุ่นบ่ครับ
ค่ะ
โอ้เพิ่นว่าสี่ห้าโมงแลงเพิ่นว่า เอานี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศ ภายในร้านเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ ก๋วยจั๊บอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวเขามาซิมกันครับพี่น้องครับ มาเนี่ยโอ้ โอ้น่าทานมากๆครับดูหน้าตาครับ นี่คือก๋วยจั๊บอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับโอ้พี่น้องครับเป็นตาแสบแห้งครับพี่น้องเบิ่ง โอ้สุดยอดมาก พี่น้องครับเบิ่งโอ้ดิ ก๋วยจั๊บเส้นยวนนะครับโอ้เป็นตาแสบแห้งครับพี่น้องครับเบิ่ง โอ้น่าทานมากๆครับ นี่คือร้านก๋วยจั๊บอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวผมจะมาลองชิมนะครับชิมไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาลองซิมกันครับที่นี่คุณผู้ชมอ่าลองน้ำซุปกันเด้อ อืมน้ำซุปนี่แซ่บครับพี่น้องครับอ่ะนี่หมูเด้ง อืม สุดยอดครับพี่น้องแซ่บครับ อืม เป็นเส้นยวนนะครับ อือหือ อืมทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเราทั้งแซ่บทั้งห่อนพี่น้องเลย อันนี้เลือดไก่ อืม โอ้แซ่บครับพี่น้องครับ อืม เมื่อกี้นี่ห่อนแห้งพี่น้อง ต้องเฮ็ดแบบนี้จังบ่ห่อน อืม อ้าวต้องเป่ากัน อืม หมูเด้งสุดยอดพี่น้อง เอาล่ะครับพี่น้องครับ ผมก็สิขอตัวกินแบบอร่อยอร่อยนะครับพี่น้องครับยอมรับว่า แซ่บสุดยอดครับพี่น้องครับร้านก๋วยจั๊บญวน อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับมาฮอดอำเภอบึงบูรแล้วก็มาถามชาวบ้านเบิ่งเด้อว่า ซอยกลางบ้านเพิ่นอยู่หม่องใดนะครับซอยกลางบ้านของบ้านเปาะนะครับหรือว่าบ้านบึงบูรอยู่หม่องใดนะครับร้านก๋วยจั๊บเจ้าอร่อยก็อยู่หม่องหันล่ะครับพี่น้องครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ